โดยทางจังหวัดศรีสะเกษค่ะ เพิ่นได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานงบประมาณ และสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ เป็นการยกระดับค่ะ การเกษตรอินทรีย์เพื่อสุขภาพและรายได้ที่ดีของคนในทุ่งกุลาม่วนซื่นค่ะ นายสมบุญ สหสิทธิวัฒน์ รองผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ หรือว่า สวทช. พร้อมคณะค่ะ ได้ลงพื้นที่ติดตามความก้าวหน้าการดำเนินงานโครงการยกระดับคุณภาพชีวิต พื้นที่ทุ่งกุลาร้องไห้ด้วยวิทยาศาสตร์และก็เทคโนโลยีรวมถึงนวัตกรรม กลุ่มผู้ผลิตผักระบบเกษตรอินทรีย์แบบครบวงจรค่ะ ในพื้นที่ทุ่งกุลาฮ้องไห้ ของกลุ่มผู้ปลูกผักบ้านหนองหว้า หมู่ที่ 9 ตำบลเมืองคง อำเภอราษีไศล จังหวัดศรีสะเกษ ซึ่งได้ร่วมกลุ่มกันค่ะ ประมาณ 20 คน เฮ็ดการปลูกพืชและก็การบริหารจัดการพืชผักนะคะ อินทรีย์ โดยได้ปรับเปลี่ยนเลิกการใส่ปุ๋ยเคมีและก็สารเคมีนะคะ ปรับมาเป็นการใส่สารชีวภัณฑ์เพื่อป้องกันและก็กำจัดศัตรูพืชอย่างถูกต้อง มีการผลิตปุ๋ยหมักแบบบ่พลิกกลับกองนะคะ ปัจจุบันมีนางทองลักษณ์ คู่คำค่ะ ผู้ใหญ่บ้านบ้านหนองหว้า และก็เป็นประธานกลุ่ม ได้ร่วมกลุ่มกันปลูกผัก ส่งให้กับพ่อค้าแม่ค้าในตลาดผักของราษีไศลเนี่ยค่ะ รวมถึงชุมชนต่างๆ ทั้งผักสะระแหน่ กระเพรานะคะ ต้นหอม ผักชี ผักสลัด ซึ่งช่วงนี้อยู่ระหว่างการขอรับรองมาตรฐานเกษตรอินทรีย์ โดยโครงการการพัฒนาเกษตรอินทรีย์ค่ะ ด้วย BCG Economy Model นะคะ หรือว่า Bio Circular Green นะคะ พื้นที่นำร่องของทุ่งกุลาฮ้องไห้ สร้างเศรษฐกิจใหม่จากฐานผลิตภัณฑ์ชุมชน และก็เชื่อมโยงการท่องเที่ยวห้าจังหวัด 13 อำเภอ โดยจังหวัดศรีสะเกษค่ะ เป็นหนึ่งในห้าจังหวัดค่ะ ที่ทางสำนักงบประมาณและสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ ได้สนับสนุนยกระดับเกษตรอินทรีย์เพื่อสุขภาพ และรายได้ที่ดีของคนทุ่งกุลาได้ม่วนซื่น โดยนำวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีค่ะ และก็นวัตกรรมมาเพิ่มประสิทธิภาพ เรื่องของการผลิตและบริการ เพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางสังคม แก้ไขปัญหาความยากจน และก็เป็นการสร้างรายได้และก็คุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืนให้กับพี่น้องประชาชนนำค่ะ